แม่ลูกแม่
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้าวันนี้กิตติมา สาวบ้านดอนก็พามาเลาะเบิ่งงัวนะคะพดอามาแต่ไก่นะคะวันนี้
สาแก้ว
อามาแต่สาแก้วว่าสัน แม่แดง แม่ลูกแดง
เปม
บามันแดง
กะ บามันแดงกำลังจะเอาลงจากรถนะคะ
ลึงงาม
มาเบิ่งกันค่ะ
แม่มีลูก5 เดือนแล้ว
แม่มีลูก5 เดือนแล้ว ลูกเด็ก
ถ้าสนใจลูกก็ ประมาณ7ประมาณ9 เดือน
ประมาณ9 เดือนลูกนะ
ครับ มีบือมีลึงงาม
ค่ะ
เปม
ถ้าสนใจทักมาได้ที่เบอร์ 0954933466
สโนดถ้ำเต่า
สโนถ้ำเต่านะคุณนะเอาลงใส่ครับอันนี้
ลงที่คุ้มปูตา
ฮะคุ้มปุตา
สามัคคีพัฒนาอำเภออากาศอำนวย
สามัคคีพัฒนา
จังหวัดสกลนคร
บ้านถ้ำเต่าตำบลสามัคคีพัฒนาอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครนะคะ ที่ถ้ำเต่าค่ะ
สวย
สวยๆแบบสั้นเปิดราคาเท่าไหร่คะ
150,000
150,000 150,000นะคะ
หูสวย
คุณเด้
สีแดง
โอ้โหสีแดงคุณดารู้กันคุณดา
ถ้าสนใจติดต่อมาด่วน
สนใจติดต่อมาด่วนว่าสันพดา ที่เบอร์0954933466ค่ะ
ตัวนั้นอยากโค้งแล้วอ่ะเจ้าแปม
ตอนอารมณ์นะเห็นตอนอารมณ์นะ
งามอยู่แล้วล่ะ
งามอยู่แล้วล่ะสิ
แปมเบิ่งควาย
ใส่
เบิ่ง
โอ้ยคนเอาเมื่อแล้วคุณดิ สูงร้อยเท่าใดนะ
เอาโอเคโอเค
สูงร้อยเท่าใดนะ
สูงประมาณ1.40 เมตร
เมตร40
สูงประมาณ 1.40 เมตร
สูงประมาณเมตร40ประสัน
สีแดงทั้งคู่
สีแดง
แม่ประมาณเดือนได้5 เดือนแล้ว
แม่ได้5 เดือนแล้วในท้องโอ้ได้3พอได้นั่น ได้เอามา3ตัวพอได้เนาะ
ครับ
ซื้อ2ได้3นะคะ
ครับ วัวประมาณ2 ลูกลูกที่3กำลังจะออก
2 ลูกลูกที่3กำลังจะออก
สวย เอาทักไปเลยบานนี่ แดงจึงคืง
แดงจึงคืงดิ สวยงามแดงจึงคืงเหรอ
เนาะ ดูให้คุณ
เอาลงรถแล้ว
สวย
โอ้ จ้าจนเพียงหน้าผากเจ้า จนเพียงหน้าผากพุ่นนะคนจูงเลยพุ่นดิ
มันแดง
บามันแดงนะคะ
แดงสมซื่อ
แดงสมชื่อดิ
เล็บสวยเล็บสวย
สนใจทักมา สนใจทักมาได้นะคะ
เล็บสวย เล็บสวยเล็บสวย คนซื้อก็รอ
คนซื้อก็รอวะ
เออคนซื้อก็รอ วัวก็สวย
สีมันดีเนาะ
ราคาเท่าไหร่
ราคา150,000
150,000
ครับ
โอ้เขาก็คู่เอารถแหละซ้ำนี่
ลูกตัวเมีย
ซ้ำนี่
150,000เนาะ
ลูกตัวเมียสิ
ลูกตัวเมีย
บ่ต่อเลยไหม
ท้อง5 เดือน
ท้อง5 เดือน ท้อง5 เดือน
สมเอเค
FK
ครับ
สมแล้วมีใบบ่
สีแดงงามสวย
ใบมีบ่ใบ
ใบบ่หันเรามาน้ำเขา
บ่
ว่ามือหลัง
มีอยู่มันบ่ใบค่ะ
มือหลังเขาจะเอามาให้
ค่ะ
เพราะว่าเขาไปขายนะ
ค่ะ
ซื้อต่อเขาจนสิมาเนี่ย
ลูกมันเท่าไหร่
แต่ลูกมัน90,000บ่ได้บ่
เว้าไปโลดมันจะไปเว้าลิ้นเว้าหัวก็เว้าไปตามมันแหละมัน
บ่ไปตามมันเนาะ ลูกประมาณ60,000นี่ล่ะลูกหัน65,000
ไปเว้าลิ้นเนาะ
ลูกประมาณ65,000
มีผู้มักเขาผู้มา
เอาเบอร์โทรลงแล้ว
เออ
เบอร์โทร
เบอร์โทรลง
เบอร์โทร0954933466
เขาเลี้ยงโหนด อย่างบ้านถ้ำเต่า
ห้างโหนด ห้างห้อยโหนด โค้มปูตาวะสัน
เราจะพูดกันง่ายๆกว่าในหัวโหนด
สวยสวย เล็บสวย
หันหน้าไปทางบนเนี่ยนะโง่นะโง่
ไปไปนี่เจ๊
เฮ้ย
สีมันจะดี
สีดีขนาด
ดีฮะ
สีขนาดเนาะ
สร้างบอกว่าห้วยห้วยเมียนว่าไอ้พุ่นโง่
อย่าไปเว้าเบิ่งเขารีวิวอยู่ไปหาเว้าไปทางไหน
โอ้สวยสวยรีบหัวเลย
รีบหัวเลยวะ
สูงรีบหัวเลย
สูงรีบหัวเลย
เออบ่ลาวเนาะ ลาวไทย
สีมันงาม
สีงามหอยแดงจึงครึ่งไหม
แต่ลูกมันบ่เบิ่ง
มันยังบ่แดงคือหัวได้เลย
แดงเบิดแดงเลยนี่
แดงซ้ำมันจึงคือมันก็ต้องจึงคือไหม
เบิดแดงเลยนี่
เดี๋ยวถ่ายเบิ่งอันคักๆไกลๆก่อน
ครับครับ
เดี๋ยวดูพุงดูพุงก่อนดูนมก่อนดูนมก่อน
ดูนมสวยนมก็สวย
บรรยายไปได้ไหมอัตลักษณ์เลย เจ้าของโง่ก็ได้
หัวก็สวย
เจ้าของว่ากัน
นุ่มมีอย่างกระสวย
นมก็สวยสีเต้านมใหญ่ ให้ลูกดี ลูกสวย
บอกไปเลยบ่ต้องอายบอกไปเลยโอ้
ผู้ใดผู้ใดผู้ใดให้ถ่ายผู้ใดให้ถ่ายผู้ใด มารีวิวให้ถ่ายเลยผู้ใด
ประมาณคืบ
ได้จักเดือนก็รู้หัน ฮอตปีแล้วบ่รู้
9 เดือน
9 เดือน ลูก9 เดือนว่าซั่น
เอ้ย
ลูก9 เดือน ลูก9 เดือน ผู้ใดไปพูดแล้วผู้ไปพูดแล้วผู้
อ๋อหลบมายังหลบมา
ตัวเมียด้วยค่ะนี่ พอได้เอามาตัวเมียอีกก็ได้การนะ
ครับ
กำลังรีวิวงัวอยู่สองแม่ลูกเลยพูดแล้วอันเขาเจ้าเอามาแต่ทงหมดเลยค่ะเขาเจ้าเลี้ยงอยู่ทง อันนี้งัวสองแม่ลูกนี่เมียทั้งสองเลยจะได้เอามาอีกตัวเมียอีกก็ได้สามเมียพอเลย แพ้ขนาดเลยเนาะตัวเมีย ยังแพ้
อยู่ข้างทางบ้านตุ่มมือหนูบ่ทาง
สนใจทักมาได้นะคะ ที่ถ้ำเต่านะคะตำบลสามัคคีพัฒนาอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครค่ะในห้างโนดค่ะ เบอร์โทร 0954933466 ค่ะ
โอ้ยมาอีกกันตุ๊กแป้ง
พูดอะไรตัวนั้นก็สิมาไกลแล้วโอ้ดูไทยโอ้ไทยมองนี่วิวงามขนาดเลย
แมนแมนแมน
ค่ะขนาดเลย
ดูสดสวย
สีค่ะขนาดมองนี่
สีงามขนาด
พูดนะ โอ้พูดดิ
โอ้หูกระกอบดี ปลายหูดำ
ไปดูละไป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 
ทายไปเลยงัวกำลัง โอ้โห
กำลังเคลื่อนมาผู้ใดติโอ้
ทาย
ผู้ใดอะไรเข้ามาแล้วรถผู้ใดทางนั้น
เออ
พักอยู่อ่ะ ช่วงไว้
ไปไปไป
อ้าวผู้หุ่มแท้
ไปไป
หุ่มงัวงามเจ๊
ไปไปโอ้
โอ้หุ่มงัวงามขนาดผู้ใด
ไปไป
หุ่มงัวงามขนาดเลยผู้ใด
เด้
งัวทั้งหลายหุ่มงัวงาม
แม่ เด้
เออ แล้วรีวิวให้เสร็จก่อน
หูพร้อม
หูพร้อมได้ผู้ใดเนาะ
รูปตัวได้
เอาเนาะ
เรื่องนิสัยดี
ครับ
เออ
นิสัยดีมารยาทดี
มารยาทดีดิ
รูปสบาย อาบน้ำให้ทุกวัน
สนใจทักมาได้ค่ะ ที่เบอร์ค่ะแล้วก็จะไว้ใต้คลิปนะคะ ในคลิปก็มีค่ะแล้วก็ใต้คลิปอีกค่ะ
ไอ้ตัวละ 8 ตัวละ8,000แล้วตัวนึงอ่ะ43,500ตัวละ
บางในผมยืนเทียงกันแม่กับลูกผมนะโอ้ย
ตัวละ 58
แม่กับลูกยืนเทียงกันผมนะคะขนาดเลยผมโอ้
ครับผม
โหปานอันนั้นผู้ใดบ่นี่
ตัวนึงอ่ะ
โอ้ย
หัว ปานนั้นผู้ใดปานทหารผู้ใด
43,500
อยากให้มาชน
ยืนเฮียงกันนะ ปานทหารผู้ใดยืนเฮียงกันนะ
บ่แม่นตัวตู้น่ะ 41อันนั้นตัวอี
ผู้ใด ปานทหารผู้ใด
ของบักห่างอะนะของบักห่างนี่นะที่อยู่เฮียนน่ะนะ43,500ตัวนึง
สวยสวย
ครับ แล้วก็ตัวนั้นกับตัวละ58,000สองตัว แล้ววันนี้มันว่าจังไดเราคอยตอบน่ะ จัก ก็บ่เห็นโทรมาอีกเลย
อยู่ที่ถ้ำเต่าค่ะ แม่ลูกคู่นี้นะอยู่ถ้ำเต่านะคะ
ไปโอไปสก่อน
ถ้ำเต่าตำบลสามัคคีพัฒนาอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครค่ะ ทักมาได้ค่ะ
บ่ได้ไปไสบ่ ตลาดที่ว่าปี มัน เชื่อมกับปีแล้วว่าท่านปีท่านี่มีโอกาสอยู่ครับเพราะว่าไอ้เป็นมา เอาไปผ่านะ
พวกคือหูเด้อเหรอ
บ่แน่นอน
หูนะบ่ได้ย่างเลาะเลยอยู่นะเอ้ยตัวนี้ยังโซ่ให้เบิ่งพอดี เอ้ย ยืนโซ่ให้เบิ่งเลย
เอาจังได๋จังโทร
เฮาบ่ได้นำอันเลย โชว์ให้เบิ่งเลยผู้ใด หุ่นสวย
นะครับ ไม่ใส่ ว่าบอก คักอยู่
คักอยู่ติ
เจ้าออกมาบอก
โอ้เขาโทรมาแล้ว
ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมบรรยากาศพอแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า
เขาโทรมาจึงว่าบัดเนี้ยโทรดิ
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ช่องกิตติมาสาวบ้านดอนค่ะ กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากจ้า สวัสดีจ้า
แล้วแต่สิไปอันบ่ได้กินหรอก บ่ยากหรอกไปกินบ่
มันหารถเอาเทีย เห็นไล่วะใช่ฮะว่ะ
แม่นเลย
ในว่า รถแค่โนดได้ว่าจะอยู่ห่าง
นี่บ่ เลี้ยวมากวนเลย บ่ได้เบิ่งแต่ข้างเดียว
หลักฐาน
บ่ได้กินกินยานะ
หาไป
เวลาเลี้ยวมาเหรอ รถแล้วนี่ล่ะ
รถเพิ่นรถเก่าเพิ่นน่ะนะรถฟอนเทียน่ะ
วันนี้เพิ่นมาพ่อกัน
มันแม่ แล้วรถน้ำบ่ได้นกย่าง
บ่ได้
ว่าเราบอกว่าขึ้นมาเจ้าของเป็นผู้ห้า
รถตื่นมาเบิ่งด้วย รถไปผมมาหารถ บ่ได้นั่นเลยอันมาเลยเนี่ย
ไฟหนากูขึ้นรถไฟหนากระจังหนารถกระโจงหัวลงจังเทีย ไปเอาเสียงมาเปลี่ยนเข้าตัวเลข ทำงานได้ไหม
โอ้ยปะ
ไปแลนไปอุดรใช่ไหมอุดรแล้วก็แจ้งวัฒนผิดเลยเหยียบมาผิดเลย
แป้ง แป้ง พ่อแป้ง
ยังไงไม่รู้ คนหาตามเบอร์นะ
เออ เพิ่นยังว่าผู้ใดมาหารถเพิ่นอยู่เพิ่นบ่ได้ว่าเพิ่นหารถเขาเลย
ไปเติมน้ำมันลงไปหัวไปหาสีเขียวหัวจันทร์
เราเปิดสาธารณะอยู่ โอ้ไล่พวก
เรามา
แมน
เจ้าถามรถ
อ้าว
โอเค ซื้อหยังก่อนเจ้าไล่เจ้าน่ะ พ่อประยงอัตธรรม อัดหัว ครับครับผมเอา ครับผม เอาเดี๋ยวลงไปให้เบิ่งเด้อ
เป็นใจอะไร
เปิดเลยเปิดกล้องรถเจ้า
เหี่ยวอีกลำมัวเลย
มันเหี่ยวดุเด้ ว่าสิสวัสดีแล้วยังถ่ายอีกอยู่ มันฮู้นะถ่ายเอามันฮู้ก็เลยถ่ายให้เบิ่งโดนๆนะคะ สองตัวนี้ฮู้ฮู้เฮาบ่ดื้อเลยเด้อเนี่ย เอาไปเลี้ยงแต่สิคักเลย มึงยืนให้ถ่ายเลยพอดี
เปิดสาธารณะมันก็
ทีเนี้ย
97 328 891
ให้เบิ่งโดนๆงัวหู สนใจก็ทักมาได้นะคะพอดี หูทางเลยพอดีโอ้ย งัวอย่างคือหูแท้ เอาไปแล่นสวนเลย
กินใบร้านอีกตาม
เออผู้ใดกิน <laughs> กินใบมัน มักฮุ่งพร้อม
แม่
ทางนั้นก็ร้องเพลงกุบอยู่เนาะทางนั้นก็ดีสลองอัน ไม่หยัง ทางนั้นก็ดี เปิดเพลงสลองอยู่ทางนั้นก็ดี ทางนี้ก็ถ่ายกุบทางนั้นก็ร้องกุบ ม่วนเต็กทางนั้นก็ดี
เดี๋ยวนะ ง่าย
ใส่ตัว
เดี๋ยวสิ
เอา
แค่นี้
บ่ได้ตัวนี้
เนี่ย
มึงได้หลายบ่กูยังมึงเอาไปขาย โอ้ยบ่ได้ อ๋อ
อันก็สิถ่ายโดนในท่าเพิ่นเอางัวลงค่ะสิเอางัวลง
เอา บ่มันมีหรอก
สิถ่ายเอางัวเอาลงรถนำ
บอกกระยากูก็บ่ได้ตี
งัวลงรถก็มีอีก
8,500ไปบ่มันบ่มีกำไร
สุดหนึ่งอันนี้ถ่ายอันนี้ก่อน
บ่มีกำไรซื้อ 8,000 แล้วกูซื้อ 8,000 แล้วกันจะเอาเหรอ กูว่าตัวดอกนี่กูบอกความจริงเลย มา บ่ 7,000 มันบ่ได้ มันบ่ได้กำไร โอ้ยมึงไปขายก็ได้เลยเอิ้น 42,000 ก็ได้เลยลึงอีหยังได้เบิ่ง
มื้อนี้ก็วันเสาร์เนาะมื้ออื่นวันอาทิตย์
บ่ได้กำไร
วันจันทร์ก็ตลาดดอนทอยแล้วค่ะ
8,000
ถ้าแม่นเห็นก่อนมาก่อนกับ
มันพอซื้อราคา
ทันแล้วนี่
โอ้ย
ไปทันแล้วนี่
เอา 8,500 คันเดียวเรา 8,500 8,000 คันเดียวเราได้เงิน100 200นึง
7,000 มาขายแล้วนะมาตรฐานไหน
8,000 มันบ่ได้กำไรเอากูได้แม่ลูกมันบ่ได้ขาย
เอาถ้าเพิ่นเอางัวลงรถ
ค่าเล็กระเบิดนี่
เพิ่นยังอันเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนหยังนี้เปลี่ยนเข้าเปลี่ยนหยังให้มันใหม่ๆอยู่ซั่น ก็เลยถ่ายวันนี้ซะก่อนละค่ะถ่ายเอางัวหูอยู่ค่ะ
เอาขายขันจะขาย
บ่ได้กำไร
7,500นะแล้วรถ
เออคันเจ้าเรา 7,500
โอ้ยค่อยไปอันนั้นซะ
โอ้
คือรถน้องละ
มันบ่ได้กำไรบ่มันสิค้าแม่ลูกมันซื้อมาซั่นๆเอามา
เอา 3,000
น้อยเอารถมันได้ หมอสีเจ้าได้เสือกูได้มาคนมึงได้ล่ะ
มีลูกบ่
บ่ถึงเอาบ่ถึงไงเขาว่าว่าซั่น
มันหูหลายนะอุบาทพุ่นนะ เฮาบ่ตีมาใส่เลยได้นี่
โอ้ตัวกินคนเนาะ
กินน้ำคนหั่นติ
แล้วบ่ได้ไปออกทงออกท่าอย่างเพิ่น
ฮอนยามมากินติฮอนยามมานอนเนาะมันก็เรื่องคนเลยเนาะ บ้านหลังโตหันมันบ่เรื่องเด้ มันเห็นคนอื่นมันสิอันนั้นนะ
ได้ มันใหญ่อยู่ ที่จริงก็เอาตัวนี้แหล้ว
รู้สึกขายอะไรผม
วินมาได้สิ
อะไรคะ
แม่ก็ลูกอีกไหม
150,000ว่าซั่น150,000เดี๋ยวจะเอาเบอร์ไว้ใต้คลิปค่ะ แล้วก็เบอร์อยู่ในคลิปค่ะ0954933466ค่ะ
ตัวนี้เลยไทยถึง
150,000
ไทยก็ได้นะผมว่า
ขายเอาแต่เข้า
บ้าเฮ้ยขึ้นนี่ มันเจ็บมือ ไปทั้งมือหลุดเจ็บ หัวกูมือ หัวไปแล้วหลุดมันเจ็บเกียร์ข้าม มันจะเห็นให้เจ็บเลย พ่อทำไม มันเหลี่ยมไว้เด้อเสียเสียเสีย เสีย มันขึ้นเลยเนี่ยเหลี่ยมไว้ดิ ซื้อรถเขามันงมมัน ง่วน สีซื้อ
ทีนี้เบิ่งจู้ใจแล้วเนาะค่ะ
ซื้อรถ
ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า
ใช่เจ้าของแบบไม่เหย้าจำจังสัตว์เลย
หลายคนไทยเนาะ
โอ้ย
อย่าไปลุมผู้เดียวเอง
ผู้เขาบ่เป็นเขาต้องบอกเขาดีๆเอาตัวหนัง
บ่ได้เด้ตัวนี้มัน
มันเป็นอย่าง
บ่ลง
โอ้ยบอกโลด
บ่มันนั่นมันบ่น้อย หนักน้อยอีหลีมันบ่ใหญ่คือตัวนี้
แหมถอดดังนั่นคือมันกินบ่ใส่กันเป็นอย่างนี้จังใส่ที่หลัง
ตกลงไปมันเสียด้วย
ไอ้เลย
ตกลงไปเลย
อ๋อ
มันดึงอยู่กับ
ตกลงไปโลดยังได้กินชี
แนวเคยได้ตัว โอเค ไปวะแนวเคยได้วะ
บ่
ค่อยกันแบบนี้นะ
เขาแทงไหม
แทงไม่ใส่อยู่นี่
บ่ลึงว่าชุดนี้มันลึง
ตู้เปม